สวัสดีค่ะ ช่องยายติ๋มออส ชาแนลนะคะ อืม คิดถึง <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ลงคลิป หลายวันมากเลย อืม ยายติ๋มทำไป อ่า ครัวนอกบ้านค่ะ จะย้าย อ่า เพราะว่า อ่า ของใน ใน ในครัวเนาะ ครัว ครัวมันแคบ เพราะว่า คุณตอนนี้คุณลุงเดินมาตรวจไม่ได้แล้ว <laughs> เออ เพราะว่าแกเนี่ย อะไรนะ ภาษาอังกฤษเขาจะพูดว่า ถ้าภาษาไทยมันจะเปลี่ยน มันจะว่าอะไรนะ เออ ภาษาอังกฤษเขาว่าอะไร very tough เนาะ คือถ้าเกิดว่าแก ถ้าแกไม่ได้ทำนะฮะ ของอะไรที่แกไม่ได้ทำอะไรเงี้ย ถ้าเกิดแกเดินมาเห็นอะไรเงี้ย แกจะงัดออกหมดอะค่ะ อืม แกจะงัดออกหมดแล้วก็ เอ่อ ไม่พอใจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย อืม แกเป็นคนเลงด้วย เออ ยายติ๋มก็ไม่กล้าทำเนาะ เออ <laughs> ตอนนี้แกเดิน เดินไม่ไหว เออ เดินไม่ได้แล้วค่ะ ตั้งแต่ยาย ตั้งแต่ อ่า กลับจากเมืองไทย แกล้ม แกล้มตอนที่ ยายติ๋ม อยู่ที่เมืองไทยนะ แล้วก็ เอ่อ เอาแกไปอยู่นัสซิ่งโฮม อืม ล้ม ล้มกระดูกแตก กระดูกแตกตรงสะโพกนะ เขาก็เย็บให้แกแล้ว แต่ว่า เขาก็ให้แกหัดเดิน แต่แกไม่เดินนะ แก แก แกรำคาญ ยินยายติ๋ม รำคาญ เดี๋ยวจะต้องไปทำต่อ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ถ่าย ถ่ายคลิปไปคลิปหนึ่งมั้ง แต่ทำห้องน้ำนะคะ เพราะว่าเหนื่อย โอ้ ไหนจะ เออ อาหาร ทำงานบ้าน แล้วก็ เออ ทำ อาหาร อ่า ให้กับคุณลุงสามเวลาอีกนะ แล้วก็ เอ่อ ทำข้างนอก แล้วก็ ไปซื้อไอ้ของที่บาร์นิ่งอะนะ จนใน จนใน คนที่ <coughs> ขายเขารู้จัก <laughs> เออ อย่างเนี้ยมันทำ เบรคฟาสต์ด้วยกันนะ ผมก็ ไม่มีอะไร ตอนนี้เก็บ เก็บได้แล้ว แล้วก็ของอะไรก็ ถ้ามันรกมามากก็เก็บทิ้ง ในกระหลาดนะ แล้วก็จะไปทำใน ห้องออกกำลังกายข้างล่าง ข้างนอกเนี่ยค่ะ ติดกับห้องครัวเนี่ย ก็คิดถึงทุกคนเนาะก็กลับมาก็ ดูข่าวเนาะ ดูข่าวคุณลุงดูดูนะดู คุณลุงดู ให้ หลายๆคนเนาะ แต่ว่า มือจะติ๋มใส่บางทีใส่ถุงมือนะ มาเปลี่ยนช่องเฉยๆแล้วไม่ได้ไม่ได้คอมเมนต์ไม่ได้อะไรแต่ก็ดูให้นะอืม เนี่ย ทำจนเนี่ยมือชาเนี่ย วันนี้ก็จะไปตรวจหมอ หมอเขาให้ไปอะไรนะไป ไปเอ็กซเรย์แล้วไงไป ไป ว่า เป็นอะไรนะ ยายจิมก็ ทานง่ายๆนะมื้อเช้า กับกาแฟ แล้วก็ อาหาร วิตามิน เราทานอาหารไม่เพียงพอกับร่างกายที่เราต้องการเนาะเราก็ นะ เพิ่ม วิตามิน นะ ดูข่าวเฮ้ยคุณลุงไป ทำกฐิน ดูข่าวที่ลุงไปทำกฐินเนาะก็ดูนะ แต่ยายติ๋มก็ร่วมด้วยเนาะ โอนไปทุกวันแหละ โอนไปไม่ใช่ โมทนาด้วยกันนะคะโอนเยอะเลยยายติ๋มทำ ทำไปท่าซุง สามร้อยกว่า สามร้อยกว่า แล้วก็ทำที่อื่นอีก โมทนาด้วยกันนะคะแต่ว่า ตอนนี้มันหน้ากฐินเนาะ ทำกฐินเยอะปีนี้ <laughs> อืม ก็ เก็บบุญกันไป ไปทา ไปทาสี ทาสีพื้น ในครัวเล็กๆย้ายออกไปข้างนอก เวลาของที่แบบว่าเหม็นๆเนาะ ถึงมีที่ดูดมีอะไรต่ออะไรก็บางทีก็ น้ำมันมันกระเด็น เกี่ยว ความสะอาดลำบาก ไปทำข้างนอกสบายใจ สบาย แต่เสียดายเนาะ ทำเล็กไปหน่อย ดูข่าว นู่นข่าวนี้ ด้วย แม้ต่อวันที่สามสิบเอ็ดเราก็ลุ้นกันเนาะ เออว่าจะดูว่าเออคดีมันออกมายังไงนะ เลื่อนไปอีกเออ อืม เดือนนึง เดือนนึงก็รู้นะว่าไปยังไง แต่ว่า จะออกมายังไง ลุงแกก็ลุงป้าแกก็ ยื่นอุทธรณ์อยู่แล้ว เนาะ คนเรา ประเทศไทยเนาะ ถ้าตาสีตาสาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรก็กลายเป็นแพะ ติดคุกฟรี บางคนก็เป็นแพะเข้าไป ไม่ได้ อะไรล่ะ ไม่ได้มาเดินเรื่อง ก็ให้เป็นแพะก็เป็นแพะอย่างเงี้ยก็ติดลูกคุกฟรี พวกนี้บาปนะ คนที่ทำเนี่ยบาปมาก เขาคงไม่เชื่อเนาะเรื่องเวรกรรมเนาะ บาป ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ต้องไปอยู่ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ ยุคนี้เนาะ บ้านเราเนาะ คุกไว้สร้างไว้อะไรนะ ไว้ขังคนจน คนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเงิน จ้างทนายนะ จะติดคุกไป ซึ่งบาปกรรมจริงๆบาปกรรม บาปมากๆ เขาก็ไม่เชื่อนะ อืม เกิดไม่เชื่อเรื่องเวรกรรมถ้าเกิดเชื่อเรื่องเวรกรรมคงไม่ทำ ยุคนี้ยุคการเมืองการเมือง ไม่ค่อยสะอาด ไม่ใช่ไม่ค่อยสะไม่สะอาดไม่สะอาดมากๆการราชการอะไรอะไร ก่อนที่จะถึงยุค ศรีวิไล ยุคศรีวิไลเนี่ยเราจะอยู่ถึงหรือเปล่า <laughs> สองแผ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสองแผ่น ปกติจะแผ่นเดียว คืออืม อืม ไม่หมด ทานไม่หมดมันเยอะสองแผ่น การเผาผลาญยายติ๋มพังเพราะว่า เป็นเลย เราก็กินไม่เยอะเนาะเราก็ทานไม่เยอะนะแต่ว่าทำไมอืมมัน ก็ดูอ้วนอะไรเงี้ย เป็นในไอ้นี้ กรดไหลย้อนนะฮะ กรดไหลย้อนเพราะว่า ตอนนี้ก็ ทานอันนี้อยู่ อะไรนะกล้วยกล้วยดิบบดอะ แล้วก็หมอ ไม่รู้ว่า หมอก็ให้กิน ยาเม็ดนึง ไม่รู้กินไปได้กี่ นานแค่ขนาดไหน มันรักษายากนะกรดไหลย้อน อืม คิดถึงทุกๆคนเนาะ เดี๋ยวติ๋มยังไม่มีเวลาอยากจะไลฟ์สด อืมไปเมืองไทยก็ไม่รู้ ยังไม่ได้มีเวลาเลยค่ะ จริงๆไลฟ์สดได้แล้วเนาะ แต่ยายติ๋มไม่มีเวลา <laughs> ไม่ได้สร้างรายได้นะ นานๆก็มาคุยกับ อืม มีเวลาก็คุยกับ คิดถึงก็มาคุยกับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะฮะ อืม ขอบคุณที่ทุกท่านนะ ที่เข้ามาฟัง อ่ายายติ๋ม คุยกันสเปเฮระเนาะ อืม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวยายติ๋มถ่ายให้ดูข้างนอกเนาะ อืม ยายติ๋มทำเองนะ <laughs> เออทำตามภาษา เออ น้องชายบอกว่า บ้านที่เมืองไทย สวยกว่านะเขาว่า <laughs> ใช่ บ้านที่เมืองไทยสวยกว่าทำซะสวยเลย แต่ไปปีหนึ่งไปครั้งเดียว มามองว่า เออ ไอ้นี่เนาะ เรา แล้วเมื่อก่อนก็ทำไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าคุณลุงแกยัง เดินดูได้อะไรเงี้ย ก็ไม่กล้าทำกลัวแกงัดทิ้งเนาะ เพราะแกเล็งเวลาแกเล็งแกเล็ง ก็ตอนนี้แกเดินมาดูไม่ได้ แล้วก็ยายติ๋มก็เออมองเออ ก็ทำ จัดใหม่ จัดใหม่นั่นใหม่ ตามภาษาเนาะบ้านเล็กๆเนาะ แต่ยายติ๋มบอกก็มีพื้นที่เยอะเลย แต่ว่าต่อไปนิดเดียว เป็นครัวนอกบ้าน ไปทอดไปอะไรต่ออะไรเงี้ยค่ะ อืม เจอกันคลิปใหม่ คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูให้ยายติ๋มนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ยายติ๋มด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ